สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้าตัว iPhone 17 กันครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีทั้งหมด สอง สีเลยที่เราจะมารีวิวกันนะครับ สีแรกก็คือสีฟ้าหมอกนะครับเครื่องนี้ซึ่งบอกเลยว่าผมชอบสีนี้นะครับเป็นการพิเศษอยู่ละ ถ้าใครเห็นว่าเฮ้ย iPhone ปีที่แล้วผมก็เลือกสีนี้แหละในการเอามารีวิวนะครับ แล้วก็มีนะครับเจ้าตัว iPhone 17 สีขาว ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าปีนี้นะครับ iPhone 17อ่ะมันมาโหดมากๆนะครับไม่ว่าจะไปในเรื่องของเจ้าตัวจอโปรโมชั่นนะครับความจุที่เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับในค่าตัวเท่าเดิมหรือว่าจะเป็นหน้าจอนะครับที่สว่างถึง สามพัน nit ใช้งานกันสบายๆเลยครับ ซึ่งความรู้สึกของผมนะครับจากปกติที่ผมใช้งาน iPhone รุ่น Pro ใช่ไหมทั้ง สิบหก Pro หรือปีนี้นะครับที่อัพมาเจ้าตัว สิบเจ็ด Pro ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้เป็นไม่กี่ปีที่ผมรู้สึกว่า iPhone รุ่นธรรมดามันมีความคุ้มค่ากว่ารุ่น Pro นะครับพอสมควรเลย มันจะมีเช่นอ่ะ iPhone สิบเอ็ด นะครับที่มีความแตกต่างจาก iPhone เท็น อาร์ ค่อนข้างจะเยอะ หรือ iPhone สิบสาม นะครับที่มีการแก้บั๊กนะครับจาก iPhone สิบสอง ค่อนข้างจะเยอะ แก้ pain point ต่างๆ หลากหลายมากมายนะครับหรือ iPhone สิบห้า ที่มีเจ้าตัว Type C ตัวเนี้ยผมถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่พัฒนานะครับมาจากรุ่นเก่าค่อนข้างจะเยอะ และให้ความคุ้มค่านะครับที่พอสมควรเลยนั่นเอง จะใช้การเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ผมใช้งานมาสักพักหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะมารีวิวกันนะครับขออนุญาตมาแนะนำเจ้าตัวอะแดปเตอร์สายชาร์จครับรวมถึง power bank กันก่อนนั่นเองอะแดปเตอร์ตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะมาแนะนำเลยครับก็คือเจ้าตัวนี้แหละครับตัวนี้ครับคือเจ้าตัว Cuktech เอ สิบแปด ที นะครับเป็นหัวชาร์จวงกลมนะครับมาตรฐานมกสามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์รองรับ พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับรองรับนะครับเจ้าตัวเทคโนโลยี จี เอ เอ็น นะครับ Gen สาม นะครับแล้วก็มีขนาดที่เล็กมากๆ เทียบกับขนาดนะครับเจ้าตัว iPhone 17 นะครับก็มีขนาดความสูงนะครับแค่ครึ่งหนึ่งนะครับของเจ้าตัว iPhone 17 นั่นเอง หรือถ้าใครนะครับมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้คือเจ้าตัว Cuktech นะครับ เอ ดี หกห้าสาม ที เป็นหัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ครับสามารถชาร์จได้พร้อมกันนะครับสามอุปกรณ์แน่นอนครับว่าอุปกรณ์ Apple นะครับมารองรับอุปกรณ์ชาร์จชาร์จนะครับสูงสุดที่ปีนี้ทำได้นะครับคือประมาณ สี่สิบ วัตต์ใช่ไหมซึ่งตัวนี้นะครับก็รองรับ iPhone 17 นะครับที่ สี่สิบ วัตต์ใช้งานนะครับได้สบายๆเลย แล้วก็มีพอร์ตนะครับอีก สอง พอร์ตให้เราใช้งานเป็น ยู เอส บี-C นะครับทั้งหมด สอง ช่องแล้วก็ ยู เอส บี เอ ทั้งหมด หนึ่ง ช่องครับ บอกเลยว่าพกตัวนี้นะครับตัวเดียวจบ ส่วนสายชาร์จครับที่อยากจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าตัวสายชาร์จนะครับ Cuktech ซี ที ซี สามหนึ่งห้า นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสายชาร์จ ซี ทู ซี มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีนะครับ อันนี้คือใช้งานจริงแล้วก็คือมันดีมากๆอ่ะผมก็เลยเอามาใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จ หกสิบ วัตต์นะครับวัสดุเป็นไนลอนนะครับแข็งแรงทนทาน สามารถใช้นะครับไปทั้ง iPhone iPad MacBook นะครับสามารถรองรับการทำงานได้ทั้งหมด หรือถ้าใครใช้ Android หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่วันนี้อยากจะมาแนะนำเลยคือ power bank เจ้าตัวนี้แหละครับ power bank ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Cuktech แอล พี บี สองร้อย เอ็น แอล นะครับเป็น power bank ขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับที่มีทั้งเจ้าตัว Type C แล้วก็ Lightning นะครับในตัว สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์นะครับก็รองรับการทำงานของ iPhone 17 Series ทุกรุ่นนะครับได้สบายๆเลยรวมถึงตัวนี้นะครับรับรองมาตรฐานเจ้าตัว ซี ดี ซี นะครับสามารถพกขึ้นเครื่องนะครับในประเทศจีนได้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับครบจบนั่นเอง โดยตอนนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นฉลองนะครับเจ้าตัว iPhone 17 Series นะครับในการเปิดตัวอย่างเจ้าตัวหัวชาร์จนะครับเจ้าตัว เอ สิบแปด ที ตัวนี้นะครับราคานะจากปกติ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเหลือแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น หรือเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ หกสิบห้า วัตต์ สาม ช่องนะครับเจ้าตัว Cuktech เอ ดี หกห้าสาม ที นะครับจากปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนสายชาร์จคุณภาพสูงนะครับอย่างเจ้าตัว ซี ที ซี สามหนึ่งห้า พี นะครับจากปกติ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับก็เหลือเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนเจ้าตัว Power Bank ตัวเก่งตัวนี้นะครับที่สามารถพกขึ้นเครื่องได้ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับใช้งาน iPhone iPad ได้สบายๆนะครับปกติ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับใครที่กดผ่าน Shopee นะครับใต้ตะกร้าคลิปนี้หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถนะครับผ่อนผ่าน S Pay Later ได้ด้วยนั่นเอง บอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนั่นเองครับมาเรามาพูดถึงนะครับเจ้าตัวรีวิว iPhone 17 กันดีกว่าเนาะกลับมานะครับกันที่เจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวหน้าจอเนี่ยแหละครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับที่เป็นเจ้าตัวโปรโมชั่นใช่ไหมแล้วก็มีเจ้าตัว Always on Display นะครับซึ่งถ้าเราปิดหน้าจอไปอ่ะมันก็จะขึ้นนะครับเป็นแบบเฮ้ยเวลาต่างๆ wallpaper นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนได้นะครับว่าเราต้องการลักษณะนะครับที่เป็นแบบไหนนั่นเอง ซึ่งอ่ะพอเราลองนะครับเราก็สามารถกดค้างแล้วก็เพิ่มนะครับเจ้าตัว wallpaper ได้ ซึ่งเจ้าตัวหน้าจอ iPhone 17 นะครับก็มีความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามพัน nit ซึ่งหลังที่ผมได้ไปใช้งานแล้วนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันโอเคมากๆเลยนะเพราะว่าผมไปใช้กลางแดดใช่ป่ะด้วยความตัวเนี้ยมันมีการพัฒนาเรื่องระบบระบายความร้อนแม้ว่าตัวนี้จะไม่มีเจ้าตัว Vapor Chamber แต่เวลาที่เราใช้งานใช่ไหมครับเวลาที่ผมออกไปข้างนอกอ่ะออกสัก ห้า นาที สิบ นาทีแบบกลางแดดเลยอ่ะตัวเนี้ยหน้าจอมันจะไม่ dim เว้ยซึ่งถ้าผมใช้นะครับเจ้าตัว iPhone สิบหก Pro อ่ะเครื่องนี้บอกเลยว่าห้าไม่เกิน ห้า นาทีสามนาทีก็ heat แล้วอะแล้วก็จอมันจะ dim แบบเร็วมากๆซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่นอกจากมันสว่างขึ้นแล้วอะแต่มันมีการพัฒนานะครับด้านจัดการการความร้อนได้ดีขึ้นมากๆ อันเนี้ยต้องชื่นชม Apple ด้วยวัสดุนะครับจากปกติเหมือน iPhone สิบหก จริงๆก็เป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นเจ้าตัวอลูมิเนียมเหมือนกันแต่มีการจัดการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นส่วนหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอที่เป็นเจ้าตัว Ceramic Shield นะครับ สองจุดศูนย์ ก็ให้ความคงทนแข็งแรง แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือตัวเครื่องอลูมิเนียมนี่แหละครับมันจะมีอาการลอกกลายเป็นรอยได้ง่ายมากๆ ซึ่งผมคาดหวังไว้นะกันว่าเฮ้ย iPhone 17 เครื่องเนี้ยมันจะไม่เป็นแบบนั้นขนาดนั้นเออคิดว่ามันก็น่าจะมีอาการที่มันค่อนข้างจะดีขึ้นนั่นเองนะครับก็คาดหวังไว้นะกันยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตสักช่วงต้นปีหน้ากันว่าเฮ้ยการใช้งานเจ้าตัว iPhone 17 เครื่องนี้นะครับมันเป็นยังไงนั่นเอง เรื่องที่สองนะครับที่เราอยากจะพูดถึงนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวกล้องครับตัวกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องหลังคู่ใช่ไหมครับมีความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้ง สอง ตัวเลย ซึ่งเจ้าตัวกล้อง main หลักนะครับจะได้เป็น สี่สิบแปด ล้าน Fusion Camera ยี่สิบหก มิล เอฟ หนึ่งจุดหก ครับซึ่งในเจ้าตัวกล้องหลักนะครับมันก็จะมีเจ้าตัวกันสั่นภายในตัวนะครับแล้วก็รองรับพิกเซลอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กับ สี่สิบแปด ล้านใช่ไหมแล้วตัวเนี้ยด้วยความที่เวลาที่เราใช้งานนะครับมันจะมีคูณหนึ่งนะครับแล้วก็คูณ สอง ให้เราใช้งาน ซึ่งพอเราเป็นคูณสองเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะ drop ความละเอียดนะครับเหลือ ยี่สิบสี่ ล้าน หรือว่าสามารถกดนะครับเป็น สิบสอง ล้านได้นั่นเอง โดยเจ้าตัว iPhone 17 เครื่องนี้นะครับจะมีขนาดเซ็นเซอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่ง จุดห้าหก นะครับ ซึ่งถามว่าใหญ่ไหมในสมาร์ทโฟนปัจจุบันก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มาก แต่ถามว่าเล็กน่าเกลียดขนาดนั้นไหม ผมว่าถ้าเทียบกับมือถือราคา สามหมื่น ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่เลยวันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับที่โอเค แต่โอเคแหละด้วยความที่ตัวนี้เซนเซอร์เล็กนะครับ ก็เลยได้ f นะครับที่เป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดหก แม่ ตัวความกว้างตัวนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบหก มิล ซึ่งต่างจากเจ้าตัว iPhone 17 Pro ที่จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลนั่นเอง เออ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่จะรับดูเอาไว้ แล้วก็เลนส์เจ้าตัว Ultra Wide เป็น สี่สิบแปด ล้านเหมือนกันนะครับ ขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน สองจุดห้าห้า นิ้ว ก็เป็นเซนเซอร์ที่ขนาดค่อนข้างจะเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากความกว้างอยู่ที่ สิบสาม มิล เอฟ สองจุดสอง เนาะ ก็คิดว่าจริงๆก็สามารถทำงานได้ถ่ายทั่วไปได้โอเคครับ ด้วยซอฟต์แวร์ Apple ที่มันดีอยู่แล้ว skin tone ที่ตัวนี้พัฒนามาให้มันดีมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยก็เป็นตัวที่ถามว่าหุ้ยพัฒนาก้าวกระโดดจากเจ้าตัว iPhone สิบหก ไหมสำหรับผมแล้ว ผมว่าก็ไม่ขนาดนั้นนะ เออ แต่ถามว่ามันก็เป็นทางเลือกที่ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับ เวลาที่เรามาเอามาใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งนอกจากนะครับที่เราจะมีเจ้าตัวเลนส์ธรรมดา เลนส์ ultra wide แล้วนะครับ ในเลนส์ ultra wide นะครับ มันจะมีฟีเจอร์นะครับ อย่างเจ้าตัว macro ให้เราสามารถใช้งานได้ด้วยนั่นเอง ก็สามารถถ่ายนะครับใกล้ๆได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ เช่น อ่ะ ผมถ่ายประมาณเนี้ยก็สามารถถ่ายได้นะครับ คือเนี่ย อ่ะ ให้ดูมันใกล้มากๆอ่ะ เออ แล้วก็มันก็ยังถ่ายได้อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าทำงานได้ดีส่วนคุณภาพก็ค่อนข้างจะกลางๆนะครับนั่นเอง แต่สิ่งที่มันเจ๋งจริงๆครับคือในด้านของเจ้าตัวกล้องหน้ากล้องหน้าตัวนี้ครับจะเป็นเจ้าตัว สิบแปด ล้านพิกเซลใช่ไหมอย่างแรกนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนนะครับรับรู้ก่อนนะครับก็คือเวลาที่เราถ่ายในแง่ของการใช้งานปกติครับก็คือการเปิด Center Stage เนอะแล้วก็ถ่ายระยะปกตินะครับตัวเนี้ยจะได้ไฟล์ความละเอียดนะครับอยู่ที่ เจ็ด ล้านพิกเซลแต่ถ้าเราเปิดนะครับให้มันกว้างอันเนี้ยเราจะได้ไฟล์นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเองครับถามว่ามันละเอียดขึ้นไหม ผมว่ามันไม่ได้ละเอียดขึ้นเว้ยในความรู้สึกผมคือ detail ต่างๆ มันก็ดีขึ้นตามความ สิบแปด ล้านพิกเซลแหละ ขนาดไฟล์ก็พอๆเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าคุณภาพไฟล์กล้องหน้ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นนะสำหรับผมนะครับ แต่สิ่งที่มันดีขึ้นจริงๆ คือด้านของเจ้าตัว skin tone ที่เจ้าตัว iPhone 17 นะครับ มันสามารถทำ skin tone นะครับได้ดีกว่าเดิมมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามีตัวอย่างวิดีโอให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเจ้าตัววิดีโอนะครับที่ได้จากเจ้าตัวกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังนะครับของเจ้าตัว iPhone 17 นะครับมันเป็นยังไงบ้างนั่นเอง
ตอนนี้นะครับก็จะใช้ลองนะครับเจ้าตัว Action Mode ใน iPhone 17 นะครับ ผมก็จะวิ่งช้าๆตามปูนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ของผมเดินแบบเดินเร็วนะครับ ซึ่งเฟรมที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือสั่นอยู่พอสมควร อ่ะเออมี Action Mode นะครับ ลองดูว่าเป็นไง ผมลองวิ่งดู วิ่งเดินรองเท้าแบบวิ่งอ่ะมาเป็นตัวอย่างดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังโยกโยกอยู่นะโยกเลย
เออโยกโยก
ตอนนี้นะครับก็จะเห็นนะว่ามีปูนนะครับอยู่ในเฟรมคนเดียว แต่ตอนนี้ผมเปิดเจ้าตัว auto zoom นะครับพอเข้ามานิดนึงมันก็จะซูมนะครับออกให้อัตโนมัติ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มันฉลาดมากๆเลย แล้วก็
อ่ะผมกดตรงนี้ให้ดูนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันสามารถปรับนะครับเป็นเจ้าตัวแนวนอนได้เลย อันนี้ก็ให้ความสะดวกนะครับในการใช้งานมากยิ่งขึ้น บางคนถนัดแบบนู้นถนัดแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้ทุกอย่าง เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์กล้องหน้าตัวนี้นะครับเป็นแบบ square เรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้การทำงานของเรานะครับง่ายขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับก็มา test นะครับเจ้าตัว Dual Record นะครับของ iPhone 17 นะครับ ก็ผมจะเห็นปูน แล้วก็เห็นผมนะครับในเฟรมเดียวกัน ลองดูคุณภาพ ซึ่งสิ่งที่ผมเจอตอนนี้นะครับ ก็คือเราไม่สามารถเอากล้องหน้าเป็นเฟรมใหญ่ได้เว้ย แต่เราสามารถเอานะครับกล้องหลังเป็นเฟรมใหญ่ได้อย่างเดียว แล้วก็เราสามารถปรับนะครับจุดได้ แต่เราไม่สามารถนะครับขยายตัวตัวจอนะครับให้มันใหญ่ขึ้นได้ ไออันหลังอ่ะผมยังเฉยๆ แต่อันอันหน้าที่ผมพูดอ่ะก็คือ ถ้าอยากให้ตัวจอใหญ่อ่ะเป็นกล้องหน้ามันทำไม่ได้เนี่ยผมเสียดายมากๆนะครับ
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการใช้โหมด Duo Record ที่เป็นโหมดอันใหม่ของอ่า iOS หรือเป็นตัวรุ่นใหม่ของ iPhone นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะอยู่กันที่ The Mall บางกะปินะ อันนี้จะเป็น โซนหน้าห้าง The Mall บางกะปิ ซึ่งโซนเนี้ยทำออกมาใหม่เลย เราว่าโหมดเนี้ย ก็โอเคในสำหรับการทำ vlog ที่จะไม่ต้องไปตัดต่ออะไรให้มันวุ่นวายยุ่งยาก บ๊ายบาย นี่คือวิดีโอที่ได้จากกล้อง สิบเจ็ด ธรรมดา ตอนนี้นะคะก็กำลังเดินอยู่ข้างนอก โซนที่เป็นหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ อ่าตอนนี้มันก็จะมีเสียงที่มันเป็นเสียงรบกวนก็คือเสียงจากแบบถนนใดๆเอ่ย เราก็จะ walk ไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ที่เดอะมอลล์บางกะปิ อันนี้คือระดับเสียงที่เราพูดในระดับเสียงปกติอยู่ บ๊ายบาย กุ๊กกุ๊ก
หลังจากที่เรานะครับเอา iPhone 17 เครื่องนี้นะครับออกไปใช้งานนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยประสิทธิภาพนะครับมันอัปเกรดจากเจ้าตัว iPhone สิบหก นะครับมาพอสมควรเลย สิ่งที่มันอัปเกรดสำหรับผมหลักๆเลยนะครับก็คือ skin tone ที่เหมาะสำหรับชาวเอเชียมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็วิดีโอต่างๆนะครับพวก ตัวนี้อาจจะไม่ได้มี LiDAR ใช่ไหมแต่พอไม่ได้มี LiDAR การถ่าย Cinematic Video นะครับก็ต้องบอกว่าทำงานได้โอเคเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหุ้ยมันไม่มี LiDAR แล้วมันผิดอะไรอะประมาณนั้นนะครับซึ่งยอมรับเลยครับว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ต้องการถ่ายรูปกล้องหน้ากล้องหลังนะครับได้น่าสนใจพอสมควรเลยนั่นเองก็ยังไงสำหรับภาพนิ่งนะครับถามว่าสอบผ่านขนาดนั้นไหมมันดีครับแต่ผมเชื่อว่า Android หลายๆรุ่นนะครับถ้าคุณจะเน้นถ่ายภาพเลย Android หลายรุ่นก็มีนะครับสเปคที่ดีกว่าในราคานี้นั่นเองนะครับก็แต่คนซื้อ iPhone ก็ซื้อ iPhone อ่ะมันก็คงไม่ไปดู Android นึกออกปะเอออะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันเสถียรนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรักมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับในด้านงานวิดีโอก็คือการที่เรานะครับสามารถเปิดนะครับเจ้าตัว Dual Capture ได้เนี่ยก็คือ Dual Capture มันสามารถถ่ายกล้องหน้านะครับแล้วกล้องหลังได้พร้อมกัน ซึ่งปกติแล้วอ่ะในฟีเจอร์นี้นะครับมันจะมีแค่เจ้าตัว Samsung เท่านั้นอาจจะรุ่นกลางขึ้นไปอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น Samsung S Series ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมใช้ เอส ยี่สิบห้า Ultra อยู่ก็จะมีเนาะให้เราใช้งานนะครับซึ่งเนี่ยผมถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์นะครับในการใช้งานจริงมากๆแต่คนอาจจะมองว่าไม่มีประโยชน์อ่ะไม่เป็นไรเรื่องของคุณแต่สำหรับผมว่ามีประโยชน์เว้ยมันมีประโยชน์จริงๆเวลาที่เราถ่าย vlog ถ่ายอะไรอย่างงี้นะครับอันเนี้ยเออเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะดีนะครับมากๆเลยนั่นเองครับรวมๆวิดีโอ iPhone ไฟล์ไว้ใจได้อยู่แล้วครับตัวนี้อาจจะไม่ดีแบบมี ProRes RAW อะไรพวกนั้นมาให้ ProRes Video นะครับมันดีแล้วสำหรับคนทั่วไปมันดีพอแล้วนะครับนั่นเองเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือในด้านของเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเองโดยแบตเตอรี่นะครับมีขนาดอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมากกว่าเจ้าตัว iPhone สิบหก นะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมไม่เยอะแต่การจัดการพลังงานที่เขาเคลมดีขึ้นผมใช้มาวันสองวันถามว่ามันดีขึ้นขนาดนั้นไหมผมก็ไม่รู้สึกนะครับอันนี้ผมแคปไว้ก่อนที่ผมนะครับได้ลองนะครับเจ้าตัวชาร์จแบตเนาะผมใช้ test นู่น test นี่นะครับตั้งแต่ประมาณเที่ยงสามสิบหกนะครับมีแบตอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนหกโมงสิบหกนะครับมีแบตเตอรี่อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ในภาวะที่โอเคนะไม่ได้ดีกว่าเดิมเยอะจนแบบเออดีขนาดนั้นแต่ถามว่าเราสบายใจไหมในการที่ใช้เจ้าตัวเนี้ยในการทำงานได้ทั้งวันผมว่ามันสามารถใช้งานได้โดยที่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนจับโทรศัพท์ตลอดเวลามันมันทำงานได้อยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่มันดีกว่านั้นคือ Apple เคลมว่าเราสามารถชาร์จนะครับได้สูงสุด ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลาแค่ ยี่สิบ นาทีกับอะแดปเตอร์ที่มีความเร็วนะครับ สี่สิบ วัตต์ขึ้นไปซึ่งตัวเนี้ยเราต้องมาพูดกันเพราะว่าเจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมันค่อนข้างหายากมากคือตอนตอนเนี้ยผมบอกให้เพื่อนอ่ะเอามาจากเมืองจีนละแต่ต้องรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวทำรีวิวให้ชมกันนะฝาก subscribe ช่องนี้กันไปด้วยตอนเนี้ยผมใช้นะครับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ของ Cuktech นะครับตัวที่เป็นสามช่องตัวนี้ที่รองรับหกสิบห้าวัตต์มันความเร็วสูงสุดนะครับที่ผมพยายามจับได้ผมขึ้นรูปไปให้นะมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก วัตต์ซึ่งถามว่ามันสูงกว่าจะปกติไหมก็สูงกว่าปกติครับเทียบกับ iPhone สิบหก รุ่นเก่าถ้า mass mass เลยนะครับถ้าใช้งานทั่วไปชาร์จทั่วไปแบตเตอรี่อาจจะ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการชาร์จนะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ วัตต์ ตัวเนี้ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบ ถึงประมาณ ยี่สิบแปด วัตต์ ก็ถือว่าเร็วกว่าเดิมถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ชาร์จได้เร็วขึ้นไหม แน่นอนมันชาร์จได้เร็วขึ้นครับ แต่ถามว่าเฮ้ยมันทันใจเหมือน Android ไหม มันไม่ขนาดนั้น เพียงพอไหม ในลักษณะการใช้งานของผมผมว่าถือว่าเพียงพอเนาะ แม้ว่าผมจะรู้สึกว่าเออถ้าได้สัก สี่สิบห้า วัตต์อ่ะมันจะกำลังดีนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อมูลกันเอาไว้นะกัน อีกรูปหนึ่งนะครับที่ตัว iPhone มีการคาดคะเนนะครับ คือจาก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ รวมถึงตัวนี้นะครับจะรองรับนะครับเจ้าตัว MagSafe ในการชาร์จ ซึ่งตัวเนี้ยจะรองรับสูงสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์มาตรฐานที่ ทู แล้วนั่นเอง ก็ให้ความสะดวกนะครับในการทำงานมากขึ้นมากๆ ใครที่ใช้นะครับก็ลองไปดูนะครับเจ้าตัวสายรวมถึงอะแดปเตอร์นะครับเวอร์ชันใหม่ๆกันได้นั่นเองครับ เรื่องต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเจ้าตัวชิป เอ สิบเก้า ตัวนี้ครับ ชิป เอ สิบเก้า นะครับในเครื่องเจ้าตัว iPhone สิบเอ็ด เครื่องนี้จะมีความแรงนะครับอยู่ที่ ซี พี ยู ที่ หก core นะครับซึ่งเป็น performance สอง core แล้วก็เป็น core ปกตินะครับอยู่ที่ สี่ core แล้วก็จะมี จี พี ยู นะครับอยู่ที่ ห้า core ซึ่งจะตัดนะครับจากเจ้าตัว Pro ไป หนึ่ง core ไม่เป็นไรครับจริงๆมันแรงเหลือล้นอยู่แล้วแหละไม่ได้เป็นประเด็นอะไรขนาดนั้น แล้วก็มี สิบหก core นะครับที่เป็นเจ้าตัว Neural Engine รวมๆแล้วคนที่ใช้ iPhone สิบห้า ขึ้นมาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับสบายใจได้ครับผมเชื่อว่าจริงๆก็คืออีก ห้า ปีอะไม่ต้องกังวลว่ามันจะกระตุกเลยถ้าแอปพลิเคชันมันไม่โหดร้ายจนเกินไป แล้วก็ตัวนี้ผมเชื่อว่าสามารถอัพซอฟต์แวร์นะครับได้เกิน หก ปีแน่นอน ใครซื้อ iPhone 17 ไปนะครับยัน iPhone ยี่สิบ อ่ะค่อยเปลี่ยนนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานชิลๆสบายๆยาวๆนะครับได้แน่นอนหรือใครใส่ performance หน่อย ตัวนี้ก็รองรับการทำงานนะครับได้สบายๆเลยนั่นเอง ส่วนเรื่องความร้อนอย่างที่บอกไปก็คือตัวนี้ผมลองไปใช้กลางแดดเอยอะไรเอยถ่ายวิดีโอเอยนะครับประมาณ สิบ นาทีไม่ได้คือโอเคต้องยอมรับว่าพอไปข้างนอกมันก็มีอากาศร้อนเพิ่มเข้ามา แต่มันจะไม่ได้ร้อนเหมือนอ่ะผมใช้ iPhone สิบหก Pro อยู่ไหนเอ่ย iPhone สิบหก Pro นะครับ ตัวเนี้ยเครื่องมันร้อนเร็วมากเว้ยในขณะที่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกันอ่ะมันช้ากว่ามากๆเลยที่ผมเอาไปลองใช้งาน test นู่น test นี่นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่อยากจะบอกเลยจริงๆว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับมันสร้างมาเรื่องระบายความร้อนบวก performance ได้ดีมากๆ อันนี้ขออนุญาตชื่นชม Apple จากใจว่าเฮ้ยมันทำออกมาได้happy จริง ถามว่าใช้งานหนักๆมีร้อนไหมมันมีอยู่แล้วครับ เราไม่สามารถโกหกได้ เพราะคุณซื้อไปคุณก็จะรู้ว่ามันร้อน แต่มันร้อนแบบโหดขนาดนั้นไหม เร็วไหม ไม่ ไม่เร็วครับ เทียบกับ iPhone สิบหก ตัวนั้นเร็วกว่านะครับ ค่อนข้างจะเยอะมากๆนั่นเอง เรื่องต่อไปที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวกันน้ำแม้ว่าจริงๆแล้ว Apple จะไม่ได้รองรับนะครับการกันน้ำแบบหมายถึงรับประกันการกันน้ำเนาะตัวนี้สามารถกันน้ำนะครับด้วย rate นะครับเจ้าตัว ไอ พี หกสิบแปด เนาะสามารถลงน้ำได้หนึ่งเมตรสามสิบนาทีก็เพียงพอต่อการจุ่มเพียงพอต่อการเล่นสงกรานต์แล้วแหละครับแต่ใครใช้จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ไปเสี่ยงสักเท่าไหร่คือมันเอาไว้สำหรับการการอุบัติเหตุมากกว่าแต่ถ้าใครเอาไปลงเลยอันเนี้ยไม่แนะนำนะครับโดยเด็ดขาดนั่นเองตัวนี้มีชิปนะครับเจ้าตัว Apple เอ็น วัน เนาะซึ่งจะรองรับนะครับเจ้าตัว Wi-Fi เจ็ด ซึ่งจริงๆมีตั้งแต่ตัวเก่าแล้วแล้วก็รองรับนะครับเจ้าตัว Bluetooth หกจุดศูนย์ ซึ่งตัวเก่าอันเนี้ยจะไม่มีนั่นเอง ยู เอส บี นะครับยังคงเป็นเจ้าตัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับถามว่า น่าเกลียดไหมก็มันไม่ Pro ครับจากคนใช้ Pro ก็มันไม่ Pro ครับมันจะ สามจุดศูนย์ มันก็น่าเกลียดเกินไป แล้วก็ตามสไตล์ตัวไม่ Pro มันก็ต้องกักอะไรบ้างอะไรบ้างแต่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะสำหรับผมเนาะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Nothing ก็ยัง สองจุดศูนย์ อยู่ แม้ว่าตัวหลายๆตัวจะไป สามจุดศูนย์ แล้วก็ตาม คือคาดหวังเดียวถ้าเป็น สามจุดศูนย์ อ่ะคือต้องรอให้ iPhone ตัว Pro อ่ะมันไปใช้เจ้าตัว Thunderbolt ก่อน ซึ่งผมว่ายากมากๆแม้ว่า iPad จะ Thunderbolt แล้วแต่ iPhone Pro ก็ สามจุดศูนย์ อยู่ จริงๆสำหรับ iPhone ผมว่า สามจุดศูนย์ ก็เร็วนะครับเพียงพอต่อการใช้งานละเรื่องลำโพงตัวนี้เท่าที่ลอง test ฟังเสียงจากเพลงที่ผม test เป็นปกติแล้วอ่ะสู้ iPhone สิบห้า Pro ไม่ได้พอๆกับ iPhone สิบหก แล้วก็เทียบกับ iPhone 17 Pro iPhone สิบหก Pro สู้ไม่ได้คือเทียบกับรุ่น Pro อ่ะความดังอาจจะดังพอๆกันแต่มิติเสียงต่างๆนะครับก็ยังสู้รุ่น Pro ไม่ได้นั่นเองนะครับเคสเท่าที่ปูลองก็คือใส่ iPhone ใส่เคสของ iPhone สิบหก ไม่ได้ก็กักนิดหน่อยก็ตัวแฟลชนะครับมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งนั่นเอง ซึ่งอ่ะอันนี้ให้ดูนะครับก็คืออันนี้ iPhone สิบหก อันนี้ iPhone 17 นะครับก็มีความใกล้เคียงกันค่อนข้างสูงในด้านของเจ้าตัวดีไซน์แต่เท่าที่ปูลองก็คือใส่เคสด้วยกันไม่ได้นั่นเองนะครับก็ไปลองดูกันได้ใครใช้ได้ก็บอกด้วยก็จะดีใจมากๆแต่ใครใช้ไม่ได้ก็นั่นแหละครับผมลองแล้วมันไม่ได้นั่นเองพูดถึงด้านราคาและความจุกันบ้างเนาะราคาตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็น default ทุกคนว่าจะซื้อสองร้อยหกเพราะจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบแปดในปีที่แล้วคนที่ใช้ไม่เยอะก็จริงๆก็ถือว่าก้อมแก้มเพียงพอแต่ถ้าใช้เยอะหน่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ไม่พอเนาะปีนี้เริ่มต้นใจดีมากๆครับให้สองห้าหกมาแล้วแล้วก็จริงๆผมว่าคนอาจจะน้อยสัก สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะต้องการห้าหนึ่งสองเนาะก็ลองดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนกันนะครับว่าเฮ้ยตัวเองต้องอัพไปห้าหนึ่งสองไหมตัวสองห้าหกนะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็เจ้าตัวห้าร้อยสิบสองกิกนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะครับสีที่ให้เลือกมีสีขาวสีนี้นะครับสีดำสีฟ้านะครับฟ้าหมอกสีม่วงลาเวนเดอร์แล้วก็สีเขียว sage นั่นเองนะครับก็ลองไปดูกันได้สรุปแบบสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าตัว iPhone 17 เนาะถือว่าเป็น iPhone ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับในการซื้อมาใช้มากๆเลยไม่ว่าคุณจะใช้ iPhone รุ่นไหนมาคือถ้าแนะนำเลยอ่ะถ้าใช้ต่ำกว่า สิบห้า ที่ยังไม่เป็น ยู เอส บี ซี อ่ะแนะนำว่าอัปเกรดมาเถอะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะแต่ถามว่า iPhone รุ่นนี้สุดท้ายขาดอะไรแล้วอ่ะแน่นอนครับมันขาดอะแดปเตอร์คืออ่ะคุณดูนะมันกล่องมันบางเท่าเนี้ยมันไม่มีอะแดปเตอร์มาให้คุณอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะซึ่งลองดูครับเจ้าตัวหัวชาร์จนะครับจากทาง Cuktech นะครับทั้งสองตัวเลยก็ทำงานนะครับได้ดีอย่างแน่นอนเพราะส่วนตัวก็ใช้อยู่แล้วรวมถึงเจ้าตัวสายชาร์จนะครับผมใช้มาอย่างยาวนานมากๆเลยอย่างตอนนี้ก็คือถ่ายคลิปมาทั้งวันใช่ไหมก็คือใช้สายน้ำเกลือตอนนี้อยู่นะครับเป็น power bank จาก Cuktech นะครับอีกรุ่นหนึ่ง สองหมื่นมิลลิแอมป์เหมือนกันแล้วก็ใช้สายชาร์จนะครับ Cuktech ในการสายน้ำเกลือต่อกล้องนั่นเองนะครับก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับทั้ง iPhone 17 ทั้งสองรุ่นนะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้รวมถึงลงลิงก์การซื้อไว้ให้นะครับรวมถึงเจ้าตัวแซนด์วิช Cuktech นะครับทุกตัวก็ฝากไว้ด้วยนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ